เมฆสูตรที่ 1 ผู้เจริญอริยมรรค ทำอกุศลธรรมให้สงบโดยพลัน สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกขุทั้งหลาย ฝุ่นละอองอันตั้งขึ้นในเดือนท้ายแห่งฤดูร้อน เมฆก้อนใหญ่ที่เกิดขึ้นในสมัยมิใช่กาล ย่อมยังฝุ่นละอองนั้นหายราบไปได้โดยพลัน แม้ฉันใด ภิกขุ เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 ย่อมยังอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หายสงบไปได้โดยพลัน ฉันนั้นเหมือนกัน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 อย่างไรเล่า จึงให้อกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว หายสงบไปได้โดยพลัน ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 อย่างนี้แล จึงให้อกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว หายสงบไปได้โดยพลัน เมฆสูตรที่ 2 ผู้เจริญอริยมรรคทำอกุศลธรรมให้สงบในระหว่างโดยพลัน สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย ลมแรงย่อมยังมหาเมฆอันเกิดขึ้นแล้วให้หายหมดไปได้ในระหว่างนั้นเอง แม้ฉันใด ภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 ย่อมยังอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หายสงบไปในระหว่างได้โดยพลัน ฉันนั้นเหมือนกัน ดูกรภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์ 8 กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 อย่างไรเล่า จึงให้อกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว หายสงบไปในระหว่างได้ ดูกราภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกราภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 อย่างนี้แล จึงให้อกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว หายสงบไปในระหว่างได้โดยพลัน